สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของ NBA SeriousBasket ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับ สิบ ผู้เล่นที่ดังเยอะที่สุดในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ แต่ละทีมใน NBA เนี่ยมีค่าเฉลี่ยการทำแต้มจากระยะ สอง คะแนนอยู่ที่ หกสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในขณะที่ตัวเลขในการพยายามยิงจากระยะ สาม คะแนนเนี่ยมากถึง สามสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีก่อนเนี่ยตัวเลขมันไม่ใช่แบบนี้เลยนะครับ การทำแต้มจากระยะ สอง คะแนนเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และระยะ สาม คะแนนเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขเนี่ยก็พอบอกได้แล้วนะครับว่าเกมรุกในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากน้อยเพียงใด แต่ในยุคที่เหล่าบรรดาผู้เล่นเนี่ยหันมายิง สาม คะแนนกันมากขึ้นเนี่ยลองมาดูกันว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้เนี่ยผู้เล่น สิบ อันดับแรกที่ทำแต้มด้วยการดังมีใครบ้าง และจะทำกันไปทั้งหมดกี่ลูก ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับก็ต้องขอขอบคุณจากเว็บไซต์ Sportskeeda ไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันด้วยอันดับที่ สิบ ครับ จอห์น คอลิน จอห์น คอลิน เป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีม Atlanta Hawks นะครับ เขาเนี่ยอายุยังน้อยแล้วก็มีความสามารถที่น่าเหลือเชื่อเลย แม้ว่าในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยจะมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับการย้ายทีมของเขานะครับ แต่ในตอนนี้เองเขาก็ยังอยู่กับทีมอยู่ คอลินเนี่ยมีค่าเฉลี่ย สิบเจ็ดจุดแปด แต้ม เจ็ดจุดแปด รีบาวด์ และ หนึ่ง บล็อกต่อเกม ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้เนี่ยเขาเป็นตัวบุกที่ทำแต้มได้จากทุกระยะเลยนะครับ โดยเขาเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การยิงทั้งหมดอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากการยิงระยะ สาม แต้ม และ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากการยิงลูกโทษ เขายิง สาม คะแนนไปมากถึง หกสิบ ลูกในฤดูกาลนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ดังไปมากถึง แปดสิบสี่ ครั้ง ทำให้เขาเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบ ของผู้เล่นที่ดังมากที่สุดในฤดูกาลนี้ครับ อันดับที่ เก้า เมสัน พลัมลี เมสัน พลัมลีเนี่ยลงเล่น สี่สิบเก้า จาก ห้าสิบสาม เกมให้กับ Detroit Pistons ในฤดูกาลนี้ เขาเนี่ยเป็นตัวจริงให้กับทีม ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าทีมนี้เนี่ยมีปัญหาอย่างมาก และจบในอันดับที่โหล่ของสายตะวันออกเลย แต่พลัมลีเนี่ยก็ยังโชว์ความสามารถในการทำแต้มข้างในห่วง ด้วยการกดลูกดังไปถึง แปดสิบหก ครั้งนะครับ เซนเตอร์คนนี้เนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบ แต้ม และ เก้า รีบาวด์ต่อเกม สไตล์การเล่นแบบนี้นะครับทำให้เขาจบซีซั่นด้วยการมีเปอร์เซ็นต์การทำแต้มที่สูงลิ่วถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะลูกทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่มาจากข้างในแป้นนั่นเองครับ อันดับที่ แปด ยูอิซ่า ซูบัก ซูบักเนี่ยเป็นเซนเตอร์อีกหนึ่งคนนะครับที่ใช้ความได้เปรียบจากส่วนสูงของเขา และทักษะ playmaker จากเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยทำให้เขาสามารถจบสกอร์ข้างในห่วงได้อย่างมากมาย ซูบักยัดห่วงด้วยลูก dunk ไปทั้งหมด เก้าสิบห้า ครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้ และยังอยู่ในอันดับที่ แปด ของการจัดอันดับในครั้งนี้ด้วย เขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดหก แต้ม และ เจ็ดจุดสอง rebound ต่อเกม ภายใต้เสื้อของ แอล เอ Clippers นะครับ โดยลงเล่นทั้งหมด ห้าสิบสี่ เกม และเป็นตัวจริง สิบห้า ครั้ง อันดับที่ เจ็ด ไซออน วิลเลียมสัน อย่างที่ผมเคยได้ทำคลิปไปก่อนหน้านะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาบนนะครับ ไซออนเนี่ยคือผู้เล่นที่ทำแต้มได้จากระยะใต้แป้นมากที่สุดในฤดูกาลนี้ ประสบการณ์เพียง สอง ปีกับทีม New Orleans Pelicans เนี่ยก็มากเกินพอนะครับ ที่จะทำให้เขาติดทีม All Star เขาเนี่ยมักจะใช้ร่างกายที่ประดุจดั่งกอริลลาของเขานะครับ เข้าไปปะทะแนวป้องกันของฝ่ายศัตรู ซึ่งทำให้เขาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของการจัดอันดับในครั้งนี้ และกดลูก dunk ยัดห่วงไปมากถึง เก้าสิบแปด ครั้งครับ ไซออนเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า แต้ม เจ็ดจุดหนึ่ง rebound และ สามจุดหก แอสซิสต์ต่อเกม เขามีเปอร์เซ็นต์การยิงที่สูงถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ และเขาเนี่ยก็น่าจะติดใน list แบบนี้เนี่ยไปอีกหลายปีเลยครับ เพราะว่าร่างกายที่มันเกินมนุษย์มนาของเขาเนี่ย ใครมันจะไปเทียบล่ะครับ อันดับที่ หก มอนเทส แฮร์เรล อดีตผู้เล่น Six Man of the Year อย่าง มอนเทส แฮร์เรล นะครับ เป็นผู้เล่นที่มุ่งไปหาที่ห่วงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พลังในการเล่นของเขาเนี่ยมันดุดันเกินกว่าผู้เล่นป้องกันเนี่ยจะรับมือ แฮร์เรลเนี่ย dunk ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้งนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมา เขามักจะเป็นผู้เล่นที่เก็บ สอง คะแนนเพื่อประคองแต้มให้กับทีมอยู่เสมอนะครับ โดยในฤดูกาลนี้เองเขาก็มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดหก แต้ม หกจุดแปด rebound พร้อมกับเปอร์เซ็นต์การยิง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใต้สีเสื้อของ lakers อันดับที่ ห้า แบม อเดบาโย แบม อเดบาโยเนี่ยเป็นผู้เล่น NBA ที่อเนกประสงค์มากๆนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญของระบบของ ไมอามี่ ฮีท ด้วยเช่นกัน เขาเนี่ยเป็นปราการหลังที่ดีที่สุดของทีม เนื่องจากเขาสามารถตามประกบได้ตั้งแต่ผู้เล่นตำแหน่งการ์ดไปจนถึงเซนเตอร์ของฝั่งตรงข้าม ในเกมการบุกเนี่ย อเดบาโยรู้วิธีที่จะใช้ส่วนสูงของเขา หก ฟุต เก้า นิ้วนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด และก็ทำแต้มให้กับทีมของเขาได้อย่างสม่ำเสมอ เขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้า แต้ม เก้าจุดห้า rebound ห้าจุดสี่ แอสซิสต์ พ่วงด้วยการบล็อก หนึ่งจุดสอง ครั้งต่อเกม อเดบาโยเนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นสไตล์ที่เข้าไปจบแต้มในห่วงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ได้เลย เขากดลูก dunk ไปมากถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้งเช่นกันในฤดูกาลที่ผ่านมานี้ อันดับที่ สี่ เดียนเด jordan เดียนเด jordan เนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นคนเดิมที่เคยเล่นให้กับ แอล เอ Clippers อีกแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเขายังเป็นหมัดเด็ดที่แข็งแกร่ง และใช้ประโยชน์จากร่างกายของเขาให้กับทีมบรุกลินเนตได้อย่างยอดเยี่ยมครับ jordan เนี่ย dunk ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า ครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้ และมีค่าเฉลี่ย เจ็ดจุดห้า แต้ม เจ็ดจุดสอง rebound ต่อเกม ด้วยเปอร์เซ็นต์การยิงที่สูงถึง เจ็ดสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้าโคตรสูงเลยนะฮะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ เขาทำแต้มจากข้างในห่วงเท่านั้นเอง อันดับที่สาม คลินต์ คาเปล่า คลินต์ คาเปล่านะครับ ไม่เพียงแต่เป็นผู้ท้าชิงรางวัลผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมของ NBA ในฤดูกาลนี้ แต่เขายังเป็นคนจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมของทีม แอตแลนตา ฮอคส์ ด้วยนะครับ แถมยังมีเปอร์เซ็นต์การยิงที่สูงมากในบริเวณใกล้ปากห่วง คาเปล่าเนี่ย dunk ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้งใน สี่สิบหก เกม เขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง แต้ม และเป็นผู้เล่นที่รีบาวด์สูงสุด สิบสี่จุดหก รีบาวด์ต่อเกม คาเปล่าเนี่ยยังอยู่ในท็อป สาม ของผู้เล่นที่มีการบล็อกสูงสุดด้วยเช่นกันนะครับ โดยการบล็อกทั้งหมด สองจุดสาม ครั้งต่อเกม อันดับที่สองนะครับ ยานิส อันเตทูคอมโป ยานิส อันเตทูคอมโปเนี่ยเป็นอดีต เอ็ม วี พี สอง สมัย และอดีตผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมแห่งปี ไม่มีใครนะครับสามารถหยุดการทำแต้มในห่วงของเขาได้เลย ด้วยขนาดตัวแล้วก็ศักยภาพทางด้านร่างกายที่มันเหนือมนุษย์มนาของเขาเนี่ยทำให้เขาได้เปรียบอย่างมากครับ ยานิสนะครับ dunk ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ครั้งในฤดูกาลที่ผ่านมา และมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด แต้ม สิบเอ็ดจุดสี่ รีบาวด์ หกจุดสอง แอสซิสต์ หนึ่ง สตีล และ หนึ่ง บล็อกต่อเกม มากไปกว่านั้นเนี่ย Greek Freak นะครับ มีเปอร์เซ็นต์การยิงอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และสามารถยิง สาม คะแนนได้มากถึง ห้าสิบเอ็ด ลูก อันดับที่หนึ่งนะครับ รูดี้ โกแบร์ ผู้เล่นของ ยูทาห์แจ๊ส คนนี้นะครับ เคยสร้างสถิติเอาไว้แล้วในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า กับการ dunk มากที่สุดใน หนึ่ง ฤดูกาล จำนวนทั้งหมดในตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยหก ครั้ง โดยต้องบอกก่อนนะครับว่าการเก็บสถิตินี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ ไม่ได้เริ่มก่อนหน้านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะติดตามจากปี สองพัน เท่านั้นนะครับ นักบาสชาวฝรั่งเศสคนนี้เนี่ยนำสถิติการ dunk มาแล้วใน สอง ฤดูกาลก่อนหน้านะครับ และยังคงเป็นเขาอีกเช่นกันกับการ dunk หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้งในฤดูกาลนี้ โกแบร์เนี่ยคว้ารางวัลผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมเป็นครั้งที่สามของเขาด้วยเช่นกัน โดยเขาเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า แต้ม สิบสามจุดสี่ รีบาวด์ และ สองจุดแปด บล็อกต่อเกม ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ สิบ อันดับผู้เล่นที่ dunk มากที่สุดประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา มีใครคนไหนเนี่ยที่ท่านผู้ชมคิดว่าเกินคาดกันบ้างครับ อย่าลืม comment แล้วก็แชร์ความคิดเห็นกันไว้ได้ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อน สวัสดีครับ